สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ เมื่อวานสามฮานอย ฮานอยพิเศษเป็นฮานอยเดียวที่เด่นไม่มานะครับ ฮานอยปกติจอ ฮานอย วี ไอ พี เด่นมานะครับ ดูกันต่อครับ เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษ ศูนย์ศูนย์ ฮานอยปกติ ศูนย์ศูนย์ ทำไปได้นะครับก็วันนี้ฝากไว้ก่อนที่ใครเล่นฮานอยปกติอาจจะออกตามฮานอยพิเศษอีกก็ได้นะครับ วันนี้เด่นสุดฮานอยพิเศษจับได้คือ เก้า ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง เก้า ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ศูนย์เก้า สามเก้า ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้า นะครับ ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้า สามสี่ ห้าสี่ แล้วก็เก้าสี่ครับ มาศูนย์เข้าไปครับ ศูนย์จากเมื่อวานเผื่อเหลือ ก็สามตัวครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สามเก้า ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์เก้าสี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ตามลำดับครับ